เอามาให้เบิ่งชัดๆครับมื้อนี้ ดอกสลิดนะครับ ดอกสลิดหรือดอกขจรนะครับ ที่เก็บ ไปใส่แกงหน่อไม้มื้อนั้นนะครับ นี่ครับขึ้นมาแบบ นำหัวจั่งซี้เลยนะครับ ปลูกที่แรกเฮ็ดค้างให้อย่างดีครับ เฮ็ดค้างให้นี่บ่ติดนะครับ เพิ่นมักใหญ่เองไต่ไปเองนะครับ ความสูง นะครับตัวท้ายๆคลิปก็สิประมาณสามเมตรสามเมตรกว่านะครับ มักขึ้นสูงนะครับ ก็สิอยู่นำพุ่ม นะครับ ขึ้นไปนำต้นกฐินจั่งซี้นะครับ สำหรับรสชาติก็สิออกมันๆนะครับ มีหวานๆจักหน่อย บางคนว่านะครับ เข้ากันกับ แกงหน่อไม้ครับ หรือเอาไปลวก กับแจ่วก็ดีนะครับ นี่ครับความสูงประมาณ สามเมตรสี่เมตรนะครับตัวนี้ เอาบ่ถึงเพิ่นก็สิสูงไปเรื่อยๆครับ ขึ้นนำต้นไม้ไป